สวัสดีครับ วันนี้ครับเราก็มาดูกันเป็น WA 150 รุ่น 5 นะครับ ของ KOMATSU นะครับคันนี้ เป็นรถตักขนาดประมาณ 1.5 คิวนะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับผม คันนี้ก็จัดว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ เทียบเท่ามือหนึ่งบ้านเรานะครับผมแต่ว่าที่ญี่ปุ่นใช้มาประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับ รุ่นนี้ คันนี้จะเป็น ระบบ hydrostatic คันแรกนะครับของ KOMATSU นะครับ รุ่น 5พัดลมหลังก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นแบบปั๊มนะครับ ขนาดยางจะเป็น 18.4 24 นะครับ จะแตกต่างกับ WA 100 นะครับ ที่จะใส่ยาง 10.9 24 นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับคันนี้ บุ้งกีก็ สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ แบบไวนะครับคันนี้ไม่ต้องมาตีสลักนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันที่ข้างบนนะครับ ว่ามันเปลี่ยนยังไง อันนี้สีตัวก็เดิมๆนะครับ ลองดูก่อน คันนี้ก็จัดว่าสวยมากนะครับ สติ๊กเกอร์มาร์คอะไรเก่าๆก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์จะเป็น 4D 102 นะครับ ระบบไดเรก ก็ยังเงาๆนะครับ นี่ครับผม 4D 102 นะครับ เครื่องยนต์4สูบนะครับ แผงหม้อน้ำก็สวยนะครับผม ข้างบนหัวเก่งนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ รุ่น 5 ก็จะพัฒนาจากรุ่น 3 มาพอสมควรเลยนะครับ ทั้งโฉม ความสวยงามแล้วก็ระบบการขับนะครับ อย่างที่ได้บอกไว้ข้างต้นนะครับ ว่าอันนี้มันสามารถ เปลี่ยนบุ้งกี่แบบ ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งตีสลักโดยการใช้ปุ่มเนี่ยครับ ในการ ยืดหดตัวล็อกสลักนะครับ ถ้าบิดไปทางซ้ายนะครับ สลักก็จะหลุดออกนะครับ แล้วเราก็วางบุ้งกี่ลงแล้วก็ถอยหลังออกไปได้นะครับ ตัวนี้เลย ส่วนด้านนี้จะเป็นพวกระบบขับนะครับ traction control นะครับ on off อันนี้จะเป็นระบบเกียร์นะครับ เป็นแบบไฮโดรแล้วก็ เหมือนรถเก๋งออโต้ครับ เราตั้งไว้ ที่เกียร์4มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเลยครับ ตั้งแต่1หรือ2อะไรพวกนี้นะครับ มันจะวิ่งไปสุดที่เกียร์ที่เราตั้งเอาไว้ ถ้าเราวิ่งไว้ตั้งไว้4จะสุดที่เกียร์4ครับ ถ้าไว้ที่เกียร์2มันก็จะวิ่งแค่เกียร์2ครับ ไม่ไปเกียร์3เกียร์4อันนี้เราก็ตั้งไว้สุดได้เลยนะครับ แล้ว control นะครับ อันเนี้ย มันก็จะสามารถใส่พวกใบมีด ที่สามารถคว่ำหงาย เอ้ย เอียงซ้ายเอียงขวาอะไรพวกนี้ได้นะครับ มีลายเสริมเข้ามา ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็น ตัวขับปกตินะครับ ยกขึ้นยกลง คว่ำหงายนะครับ ใครที่หารถขนาดประมาณ 1.5 คิวนะครับคันนี้ก็ จัดว่าสวยนะครับ มาลองขับลองเทสกันได้นะครับ ที่บริษัทไทยทรงพลครับผม ขอบคุณครับ